สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่หลังเขาเหมือนเดิมเนาะ ยังอยู่หากิน หาอยู่หากินนะครับ FC นี่ครับ ชมต้นไม้ ชมบรรยากาศเนาะ โอ้ย ทีนี้ก็ใบไม้ก็เขียวแล้วเนาะ ก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ FC ก็เพิ่งออกมาจาก เดินออกมาจากนู่นนะครับ ในป่าเนาะ ก็ไป FC หาเลาะหาอยู่หากินเนาะ ชมบรรยากาศชมวิว ก็ไม่มีอะไร ไม่ได้อะไรเลยนะครับ FC หนูก็ไม่เจอเนาะ นี่ครับ ต้นไม้ก็ เห็นไหมครับ ก็ โอ้ น้องหมาผมก็หายไปไหนไม่รู้เนาะ เห็นอยู่ตัวเดียว ครับ ก็ นี่ครับ บรรยากาศเนาะ โอ้ เสียงรถมอไซค์เนาะ อยู่ฝั่งทางด้านบ้านเนาะ ก็ออกมาแล้วเนาะ ไม่น้อย วันนี้เนาะ ก็ช่างพงก็ไปส่งน้องมาต่อยเนาะ ที่ร้อยเอ็ดเนาะ ส่วนผมก็ขึ้นเขาคนเดียว วันนี้ นี่ครับ บรรยากาศ ถึงท้องฟ้าจะครึ้มเนาะครับ FC เนาะ ก็ยังร้อนอยู่นะครับ โอ้ เดินไปอีกจังแป๊บนึงเนาะ ก็พาน้องหมาหาเลาะ หาอยู่หากิน นี่ครับ ต้นไม้ต้นอะไร อันนี้หน่อไม้ไผ่เนาะ ป่า หน่อไม้ก็ยังไม่ออกนะครับ FC โอ้ แจ๋วเลย บรรยากาศเนาะ ฝนตกลงมาใส่นี่ครับ FC ต้นไม้จะเขียวเลย เขียวขจี ดินก็ไม่แห้งแล้งแล้วทีนี้ ดินเปียกดินชุ่มแล้วเนาะ ก็พา FC เลาะชมบรรยากาศเนาะ นู่นมองไปทางโน้นเนาะ ฝั่งโน้นจะเป็นภูเขานะครับ FC ฝั่งทางบ้านเนาะ เป็นภูเขาเยอะ ก็ ไปหาเห็ดเผาะก็วันพรุ่งนี้แหละครับ FC ขึ้นก็ขึ้นเนาะ ต่อไปนะ FC ด้านโน้นก็จะเป็นภูเขา โอ้ย ตัวบ้ง โอ้ อันนี้จะเป็นป่าทึบนะครับ FC เพราะมันอยู่ในหลังเขา อยู่บนหลังเขานี่ จะเป็นป่าทึบนะครับ ไม่เหมือนช่วงฤดูฝนนี่จะเป็นป่าทึบ ฤดูแล้งนี่ มันจะไม่ค่อยเป็นป่าทึบเท่าไหร่นะครับ FC ได้ยินไหมครับ FC เสียงรถไถ เสียงดังมากนะครับ โอ้ ไป เอ้า น้องหมาผมยังไม่เห็นจักตัวเลย ไม่รู้มันไปไหนอ่ะ เอ้า เดี๋ยวมันก็วิ่งมาเนาะ นี่ครับ บรรยากาศ ปลอดภัย ไร้สาร ไร้สารเนาะ โอ้ เหนื่อยเนาะครับ FC เนาะ เดินบนเขาเนี่ย วันนี้ก็ไม่มีเพื่อนคุยเนาะ ก็นี่น้องหมาผมมาแล้วเนี่ย เจ้าขาวตัวนี้ เหลือเจ้านาคตูบเนาะ ยังไม่มานะครับ FC สงสัยอยู่ด้านหลังผมอยู่ตรงโน้นเนาะ ที่ผมเดินมาเนาะ น้องขาวไปแล้ว ไปครับ เดินต่อ เลาะไปเรื่อยๆ นะครับ FC ถ้าฝนตกก็กลับ ถ้าไม่ตกก็นู่นแหละครับ FC ค่ำนั่นแหละถึงจะกลับบ้านเนาะ ไป นี่ครับ บรรยากาศ ต้นไม้ก็ดูใหญ่โตเนาะ ฝนตกมานี่ ใบก็เขียว โอ้ สุดยอด เมื่อวานนี้ก็ไปหาเห็ดนะครับ FC โอ้โห เดินก็สุดยอดเหมือนกันเนาะ หาเห็ดเผาะนี่ วันนี้ก็มีคนไปหาอยู่นะครับ FC เห็ดเผาะ ก็หยุดไว้ก่อนเนาะ หาเห็ดครับ FC มันหายากจริงๆ นะครับ FC ไม่เหมือนอยู่แถว เห็นอยู่ในคลิปของเขาเนาะ โอ้โห กวาด กวาด กวาดมากองไว้เก็บบ่ครั้งเดียวเลยนะครับ FC มันเยอะจริงๆ แต่ที่บ้านผมเนี่ยมันไม่เยอะเหมือนแบบมันเนาะ เห็ดก็ดอกไม่ใหญ่เท่าไหร่ ดอกเล็กๆ เนาะ ก็เมื่อวานนี้ก็กลับมาก็นู่นนะ บ่าย 2 ถึงบ้าน ก็กลับมาก็พัก โอ้ย เหนื่อยอย่างว่าเนาะ FC เนาะ นี่ครับ บรรยากาศ แจ๋วเลย โน่นครับ มองไปด้านโน้นก็เห็นภูเขาเนาะ นี่ โอ้ มาแล้วน้องหมาผม ไป วันนี้ก็ ช่างพงก็คงไปส่งน้องมะต๋อยเสร็จ ก็คงจะกลับมาเนาะ นู่นแหละครับ FC ก็ค่ำๆ นู่นแหละ ถึงจะกลับมา เอา ลงไปตรงนี้นะครับ FC จะเป็นหน้าผา เป็นหน้าผา ก็ผาก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ FC โอ้ย เดินแถวตรงนี้จะเป็นเดินเนาะ เอาไว้ นี่แหละครับ ตรงที่ถ้าเดินมาเหนื่อยๆ ก็นั่งพักได้ตามสบายนะครับ FC นั่งรับลมเย็นๆ เนาะ สุดยอดเลยนะครับ นี่ครับ โน่นภูเขาเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ